ชาวเน็ตหวังดีแนะนำแอฟทักษอรทำแบบนี้หลังถูกจิ้นพิธานนกุล ถูกจับตามองความสัมพันธ์คนไหนตัวจริงหรือไม่ใช่ทั้งคู่หรืออะไรยังไงสำหรับแอฟทักษอรกับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนนท์ชานนท์สันติณธรกุลหรือนนกุลล่าสุดเพจดังเผยบางช่วงบางตอนของรายการสามแซ่บที่หนุ่มกรรชัยถามแม่แอฟว่าตกลงจะเป็นคุณพิธาหรือคุณพิธานหรือใครแม่แอฟบอกเลยว่าพ่อเล่นแรงหนุ่มถามต่อว่าตกลงยังไงตอนนี้ข่าวลือเขาแรงมากเป็นยังไงบ้างและถามว่าน้องล่ะน้องแม่แอฟถามว่าคนไหนคะพ่อหนุ่มบอกว่านนกุลพอบอกว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งแนะนำแม่แอฟแสดงความคิดเห็นบอกว่าตอบชัดๆตรงๆไปเลยค่ะคนที่จิ้นเลยเถิดจะได้เพลาๆบ้างมีคนที่เชื่อว่าข่าวจริงก็ต่อว่าพี่แอฟกันมากมายไม่อยากให้ถูกจับโยงจับจิ้นกันเกินไปค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ